ทุกคน ตอนนี้ไปทำอะไร ไปส่งแมทธิวครับไปแข่งน้องจะไป อ่ะน้องจะแข่ง อ่ะใช่น้องจะแข่งครับ ลืมคิดว่าน้องจะซ้อม Hello อยู่ในลิฟต์ครับทุกคน น้องดูผม รอบอก รอครับ
ไปไหน
ไปอีเกียทุกคน
ทำไมถึงไปเกีย
ชอบกินอาหาร
กินมากินอาหารมื้อเที่ยงอีเกียเหรอ
ใช่
โอ้ ต้องมาไกลขนาดนี้เลย น้องไปไหนอะเดี๋ยวก่อนดิ
เอ้ยน้องไปแข่ง
น้องไปแข่งฟุตบอล
ผมไม่ส่งน้องแล้ว
ไปส่งน้อง ส่งน้องที่สนามเหรอ เลย ไปเดิน
ครับ
จากเมื่อก่อน3ชิ้นลดมา2ชิ้นในราคาเท่าเดิม39โครนคืองงมากอีเกียตอนเนี้ย เนาะเล็กเนาะ
เดี๋ยว
จากเมื่อก่อนนี่3ชิ้นนะเหลือ2ชิ้นน่ะทุกคน
ถูก
กิน เล็กกินอะไร
กินเหมือนเดิม
หมูทอด เสียงอะไรอะ
ไม่รู้
มานั่งกินข้าวกันสองสำหรับเด็กนะทุกคนแต่ผู้ใหญ่กิน
ใช่ นมอ่ะ
Ikeas kundradio. En mobiltelefon är upphittad och fås mot beskrivning vid informationen på plan 2. Alltså, en mobiltelefon är upphittad och fås mot beskrivning vid informationen på plan
Jag missade
อันเนี้ยเหรอปิ๊บปิ๊บเนี่ยเหรอ
Jag vet inte. Men det ser bara. อืม
กินของเด็กทุกคน
แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่
เดี๋ยวเอาไว้ให้เล็กชิ้นหนึ่ง
ไม่ มันแซ่บ
มันแซ่บอ่ะ
ใช้ตังค์แซ่บ
ใช้ตังค์แล้วมันแซ่บอ่ะ <laughs> มีอย่างเดียวที่แม่ทำไม่เป็นคืออันนี้แหละ ทำยังไงก็ไม่เป็น
อืม
ซื้อเขากินบ้างเนาะ
ไม่ก็มา ไม่รู้
กินของแม่ต่อ
อือฮึ แม่บอกแม่อิ่ม ไม่ใช่ผมขโมย
<laughs> ไม่ใช่ผมขโมยแม่บอกแม่อิ่ม
อันนี้ยับไป
แยมมา
อืม อร่อย อืมอร่อยมาก
ใช่มันอร่อย แต่ว่ามันลดมาเหลือ2ชิ้นนี่แหละแปลกใจ จาก3ชิ้นเหลือ2ชิ้นราคาเท่าเดิม
อืม
<laughs>
รู้อันนี้มั้ง Ska vi ha นี่
ทำอะไร ใส่อาหาร
เนาะ
แต่มันก็วิ่งนะ <laughs> มีแล้ว แข็งแรงทนทานดีมากทุกคนคือแข็งแรงมากที่เราซื้อไปนี่
อืม
ใช้ดีมากแต่ว่ามันใหญ่เถอะทะไปนิดนึง ไม่เอา
เอาได้
อันเดียวนั้น อ่ะไม่สวยเลย ไม่ใช่ไม่สวย คือไม่สวยในสายตาแม่แม่ไม่ชอบอะไรอย่างนั้น <laughs> แก้วกาแฟใสๆ
เนี่ยอันนี้เย็น
<laughs> ตั้งใจมาเอากระดาษแค่นั้นน่ะทุกคน ไปน้อง กา ใส่กาแฟ
อืม
ชากาแฟ
อืม เสร็จแล้วทุกคน
ซื้ออะไรอ่ะ
ไม่ได้เสร็จแล้ว
ซื้อกระดาษ
ใช่
ซื้อกระดาษทิชชู่แค่นั้น
ใช่
เดินเล่นไปงั้น ดูมืดครึ้มเลยทางนู้น
อืม
ฝนจะตกอีกแล้ว ทุกคนกลับบ้าน อะไร
Utfart hemma, utfart här.
แต่ตัวเองจะออกทางนู้นใช่ไหม
ทุกคน มันบอกออกตรงนู้นแต่ว่าผมจะออกตรงนู้น
ออกได้หลายทางจะไปทางไหนก็ได้
ว่าอันนี้มันง่ายกว่าทุกคน
เหรอ
ทำไมต้องทำอะไรยากยาก
ก็ลองยากๆดูว่าทำได้หรือเปล่า
บะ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 
เสียเวลา
Not today. Not today.
เสียเวลาใช่ไหม
มีใครมาบ่
อิ่ม อิ่มแล้ว
ไม่มีใครมา
ก็กลับบ้านไง
โอ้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  no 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 โอเคอันนี้ได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวรถข้างหลังมาบอก
อือ
เปิดไฟเลี้ยวจะไปเลี้ยวไปที่ไหน เปิดอยู่นั่นแหละ
ใช่ ตอนนี้ มีใครมาบ่แม่
เอา
ใช่ใช่ไม่ใช่ใครใช่
ก็ ตัวเองเป็นคนขับเด้จะให้แม่
โอเคจริงๆผมขับได้ทุกคน
เราจะให้แม่บอกทำไม
จริงๆผมไม่ต้องรอ พอดีแต่ว่าลังบท อ๋อโอเค
ทุกคนวันนี้ทำเมี่ยงปลาทอดมีกุ้งนิดนึงทุกคน นี่เมี่ยงปลาทอดจ้ะเมี่ยงปลาสบะทอด อันนี้เป็นผักจ้ะแต่ก็มีผักกาดแก้วอีกนะ1ถาดทุกคนแต่ตอนนี้ จะ ตัดปลาเป็นคำๆทุกคน นั่นแหละ ก็รอแมทธิวกลับมาทุกคนอเล็กไปรับที่สนามฟุตบอลเนาะใกล้จะถึงแล้วแหละกลับมาได้กินพอดีจ้ะมื้อค่ำเนาะวันอาทิตย์ทุกคนเดี๋ยวไปตัดปลาเป็นคำๆก่อนจ้ะ เอ๊ะ มันเล่น <laughs> พากันเล่นกันสองหนุ่ม แล้วทำไมมีกุญแจไม่เปิดมันเสียงดัง
ไม่มีกุญแจครับ
มีกุญแจเล็ก
รู้ยังไงแม่
Sorry?
รู้ยังไง
แม่เป็นแม่
July, June, August.
จ้ะ ให้ไปรับน้องแค่นี้
วิ่งมาก
วิ่งมาได้ ยังไง
Ja, vi sprang faktiskt från garaget.
เพราะว่าหิมะตกแล้วก็ฝนตกด้วย
ไม่จำเป็นต้องวิ่งไง
ไม่อยาก
Jag vann racet mot Alex igen.
Nej, det vi kan begynna för mig, mamma. Jag måste skynda mig.
Nej, vi var samtidigt.
จะอาบน้ำก่อนไหมหรือจะกินก่อน
Nej, du ska äta först för jag ska inte vänta.
Jag duscha.
Nej.
Eller fick jag inte duscha? Vad sa du?
จะอาบน้ำก่อนไหมหรือจะกินก่อนถ้ากินก่อนก็จะได้ร้อนๆแต่ถ้าอาบน้ำอีก20 นาทีก็ไม่ร้อนแล้ว
Jag äter först då.
<laughs> ถามเฉยๆ
Börja med.
แล้ววิ่งทำไมก่อน
ว่าฝนตก
รู้ว่าฝนตกแต่ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวมันลื่น วิ่งเล่นกันมานั่นแหละทุกคน เล่นเล่นกันมาทะเลาะกันบน อันนี้
เฮ้ยเมี่ยงปลาวันนี้ Gick det bra utan mig, mamma?
Utan nej, kjempebra.
Sluta.
<laughs> Du spør meg. Jeg svarer. Ta ned her der.
Mm? Ja. Bara.
Ta ned for du skal. Det er bare เสร็จแล้วทุกคนก็จะตั้งอย่างนี้จ้านี่ เสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้วจ้าน่ากินบ่ นี่เดี๋ยวไปยกไปโต๊ะเลยจ้า เดี๋ยวได้ความแหละ เอาพักไหม เอา
นี่ พักไปไหนวะ
ฮะ
นี่บอก
นี่ ทุกคนมา จ้าทุกคน
ถ้าทุกคน กินเมี่ยงปลา
Du får inte säga
วะ
det är för kvinnor.
มันจะสิจับมั้ง
Det är för kvinnor, det är för jäntor. Du säger katt.
น้องต้องสอนตอนสอนสอนอะไร
น้องต้องสอนอเล็กสอนมั่งไม่จำเป็นต้องพี่สอนน้องน้องก็สอนพี่ได้ไม่เป็นไร เออ
Men vad sier gutter damma? ครับ ครับกิน
เนอะ
Ja. อ้าว
นั่นแหละทุกคนจ้ากินเมี่ยงปลากันจ้าทุกคน นี่ผักนี่ที่ว่าผักกาดแก้วจ้ะนี่ มาเป็นถาดเลยจ้ะโอเค วาชุกูดกินเลย
Oh my god, en perfekt.
Det var sån där.
Just.
เอาอันนี้ขึ้นทุกคน
เอาจานเล็กมาใส่ปลาไหม
ไม่เอาครับลูกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
วางไว้ข้างๆหยิบได้เหรอ
Då kan ju du börja med att klippa.
หยิบได้ Jag har enกุ้งockså.
กุ้งก็กินได้ ทุกคนทานมื้อค่ำกันจ้ะทุกคนจ้ะ มื้อค่ำง่าย
Har du sett händerna? Thank you.
ๆค่ำง่ายๆเป็นเมี่ยงปลา แบบไทยๆเรา
ไม่มีช้อนทุกคน
อ้าว เดี๋ยวแม่เอาให้
Lägger
Har du inte ens gjort den? Nej, jag har så lång tid på att göra det.
Jag är klar nu.
บอกทุกคนด้วยว่าเป็นไงฟุตบอล กินก่อน นั่งตั้งนานกระดาษไม่จ่าย
ทุกคนวันนี้ไปแข่งครับ แพ้ครับ
แพ้
แต่ว่าไม่เป็นไรครับโค้ชบอกว่าไม่เป็นไรไม่บอก träning ครับ Vi må testa någon ny จริงๆแพ้4-2ทุกคน
แพ้ 4-2 แล้ว
ได้หนึ่ง assist ทุกคน
ทำหนึ่ง assist ให้เขา
แล้วก็หนึ่งประตูทุกคน
โอ้วันนี้ทำประตูได้เหรอ
ใช้หัว
ใช้หัวด้วย <laughs> เออได้หนึ่งประตูได้ค่ารองเท้าแล้วเว้ย
เย้
ได้ค่ารองเท้าหนึ่ง้
เย
เออนั่นแหละ ก็ดีเลย แต่แพ้เขาใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นไร
แต่ว่า หลังๆนี่เขาเก่งขึ้นนะ
อืม
จากที่ชนะเขา 17-0 นะจำได้หรือเปล่า
Ja, nu är det bra.
เออตอนนี้เขาเก่งขึ้นเยอะเลยเนาะ
ครับ
เขาสามารถชนะเราได้นี่เก่งมากเลย ไปแข่งกับไอ้ เวสเตโรสเนี่ยทุกคน เมื่อก่อนนี้ ชนะเขา 17-0 น่ะ มาทำประตูอะไร 17-0 นะ ตอนนี้ก็คือ เขาชนะเราบ้าง เราชนะเขาบ้าง ก็แบบไอ้นี่กันไปไง
อืม อืม อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยคือเก่าจ้า
Mhm.
ทำไม
Oh my god, vad du inte kan vänta.
Nej, man är hungrig. När man har sprungit och tränat så är man hungrig.
ฮะ
När man löper och tränar, man blir sulten.
Vad har du gjort?
อเล็กไม่ได้วิ่งตรงไหนเลยลูก วิ่งกับน้องมาแค่ตรงที่จอดรถมาถึงนี้เอง
มันไกลมาก
Men jag känner.
เหรอ แล้วก็ตีกันมาสิเนาะ
Mhm. Just telling the truth.
ตีกันมาแม่นมา
Mm.
อืม
Man hörde samma music
อืม
igen och igen.
น้องบอกผมฟังเพลงเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกคนเดี๋ยวผมถ้าผมนั่งในรถผมเปลี่ยนไม่ได้
อืม
ถ้าผม
Du kan ju ha en spellista så rullar den.
Jag har inte.
Men gör den? Vad fan det? Wow!
ทาโก้อะก็นี่แหละเรียกทาโก้อะ
Jag visste inte att de.
Vi kan runda sig.
Vad fan?
Vad vill du? Sås? Okej? Varsågod.
Wow!
อะไร
Spaghetti.
ขนมจีนฮะ Varsågod. <laughs> เอาเล่นกันแล้วพี่น้อง
Wow. Det visste inte jag. Det var ganska bra.
อืม
หนาวไหมล่ะแม่เปิดอันนี้
Nej.
ทอดปลาไง ทอดปลาแล้วก็แบบ เหม็นกลิ่นปลาก็เลยเปิดหน้าต่าง
อืม
Ja, jag kan ta det.
Ja. Herregud.
มีแต่น้ำแข็งทุกคน
Alltså hur mycket du klagar, bro.
Vad?
Jag måste välja en bra låt.
กินเมี่ยงจ้าทุกคน
Conversation.
เอ้าขนมจีนแม่อยู่นี่แล้วแม่หยิบทำไมก่อน
Woho då.
Mm.
Oh, wow.
Tack. What you wanna call me when you high?
อหย่างละสัว
Huh? What you wanna call me?
ร้องดังๆให้ทุกคนได้ยินด้วย
Det är den han sätter på i bilen.
Den är så bra. Men till skillnad från dig så gillar jag sån här rockmusik, sån där Indian rock music.
Vad är det du pratar om nu?
เขาสิฟังหยังก็ซ้ำก็พอ
Mm. Ja, han får lyssna på vad han vill. Inte igen och igen och igen och igen.
Jag kan inte byta när jag kör.
Du ska fixa en spellista sen.
Spellista.
Mm. Mm, mm. Jag har en spellista fast jag har bara tre låtar där.
มีปัญหาก็คือแบบ คนขับรถเพิ่นเปิดเพลงเนาะเพิ่นก็เปิดเพลงที่เพิ่นมักหั้นนะแล้วก็อันแม่ก็ไม่รู้ว่ามันทำไมมันกลับมาที่เดิม
Och det bara.
ทำไม
Vi har ingen lista. Jag har bara den sång.
อืมอเล็กเขามีแต่เพลงนั้น
Mm. Mm. Mm.
แล้วเขาก็ฟังอยู่ซ้ำๆอย่างนั้น 100ครั้งอ่ะ
Mm. Mm.
อืม
แล้วก็ผมนั่งในรถแล้วก็ผมบอกน้องน้องบอกหนึ่งเพลงแล้วก็ผมจะเปิดให้น้องฟังแล้วก็น้องไม่ได้ทำก็สมน้ำหน้าเองใช่ไหม
เออ อ่ะ อืม
Jag tror att du fick sätta på en ny låt.
อืม
Och så sätter du på den vi lyssnade på innan. Mm.
ฟังอยู่อย่างนั้นอ่ะเพลงเดียวอ่ะ
Mm.
แค่เพลงหนึ่งไม่ถึง3 นาทีอ่ะฟังอยู่100รอบอ่ะถ้าวนวนอยู่อย่างเงี้ยวนขับรถอ่ะทุกคน
ที่บ้านด้วยทุกคน
แล้วกลับมาที่บ้านอีก
อืม
Det var lite starkt idag.
ไหน
Ja.
ฮะเดี๋ยว
Ja.
Nej bro.
อ่ะ อะไรหัวเราะ
หัวเราะอะไรหยอง
งง
ทำไมน้องไม่ได้ทำ
มองผม
มองเขาทำไม ถ้ามองก็ไม่ได้เนาะ
Va?
เหมือนถ้านั่งในห้องเรียนแล้วก็ คุณครู บอก ต้องเงียบ
เงียบ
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 แล้วก็ถ้าหนึ่งเพื่อนนั่งนี่แล้วก็หนึ่งพอถ้าผมนั่งนี่แล้วก็เพื่อนนั่งนี่แล้วก็เพื่อนมองแบบนี้ก็จะหัวเราะ
อืม
เดี๋ยว
Det hände idag när vi var där på möten.
อืม
Då vår coach säger någonting som var seriöst till mig. Och jag är min vän, vi nästan det.
อ่ะ ไม่ฟังโค้ชพูดสิ ฟังโค้ชพูดแต่ว่าจะหัวเราะใช่ไหม
Mm.
ไปหมดทุกคนเหรอ
Ja, alla som kunde komma.
อืม
อืม
Mm.
Varför är det så mycket kvar?
Det är väl bra, du brukar alltid säga att det är för lite kvar. Jag är fortfarande jättehungrig.
Talking about you, man.
วันนี้เราไปไหนมานะ บอกน้องสิ
IKEA.
Och min lugn.
Ja. แซ่บดีแซ่บอีหลี
Ursäkta mig?
อุ้ยทำไร
แพนเค้ก จาก3ชิ้นเหลือ2ชิ้นราคาเท่าเดิมแมทธิว
Jo.
Nej, han tagit bort en pannkaka.
Mhm.
อ๋อ ถ้าเอียนบทมัน kostar samma
Nej.
Jo.
Jag grät typ.
Varför?
Jag spör ju varför.
Mm.
Jag spör mig själv varför du tar bort. Egentlig.
Mm.
Det du kan få tre som vanligt. Och det är länge sedan det blir ingen nummer tre.
Mm.
Nå slutar tre kostar samma.
Oh no.
Sista gång.
Wow. Jag är slem.
Mm. <laughs> Så jag resten bak.
แมทอเล็กเขาอิ่มแล้วนะ
อืม
อันนี้ของแมทธิวหมดเลย
แปลกมากทุกคน
แปลกมากวันนี้อเล็กอิ่ม <laughs> แมทธิวไม่ได้กินข้าวเที่ยงนี่
กินแต่ผลไม้
ได้ผลไม้
ผลไม้ครับ
ก็เลยหิวนิดนึง กินให้หมดนะ
ครับ
โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้สำนีจ้านั่นแหละพรุ่งนี้โรงเรียน
Oh no.
<laughs>
Nej, vad tråkigt.
ถามเด็กนักเรียนทุกคนว่าไม่ค่อยอยากไปโรงเรียนกันหรอก ไม่ค่อยอยากไปโรงเรียนกันแต่มันเป็นหน้าที่ไงลูก ใช่ โรงเรียนน่าเบื่อมากเนาะ จริงๆแบบพูดไม่ได้ว่าจะต้องสอนอะไรลูกนะทุกคนก็คือเอาตามความเป็นจริงว่าโรงเรียนไม่ได้น่าสนุกตรงไหนเลยแต่ว่า เรามีหน้าที่เรียนครับ ก็เหมือน แม่มีหน้าที่ทำงานแม่ก็ทำงานไปถามว่าแม่อยากไปทำงานไหมแล้วยังอยากได้เงินไหมไม่อยากทำงานแล้วก็ยังอยากได้เงินอยู่เข้าใจหรือเปล่า อย่างนั้นไง มันคือหน้าที่ไง นั่นแหละทุกคนฝากคลิปไว้สำนีจ้าบ๊ายบาย